เดินทางมาฮอดหนองอันพี่น้อง
เลียงกันหน่อย
คัดสนิมครับพี่น้องครับคัดสนิม คูโบต้า เก้าห้า อี ที ป่ะ อี ที ป่ะ อี ที เก้าห้าครับพี่น้อง ขัดโดยช่างใหญ่ ที เก้าห้า อัพ อัพเกรดป่ะ อัพเกรดเป็นเพลอ
หรือที่เอสพ่อ
อัพเกรดเป็น
คนคนพ่อใส่
สิบเอ็ดแรงครับพี่น้อง รถคันนี้อัพให้คนแก่ใช้ครับ ไปเรื่อยๆขอให้จวดพอ ล้างให้ยันไส้ครับพี่น้องครับ ปีนไส้ออกมาล้างเลยครับพี่น้อง ไม่ใช่ล้างธรรมดาครับ ช่างกุ้งจัดให้ ช่างใหญ่จัดด้วย โอ้คันนั้นพี่ใหญ่ครับฟอร์ดหกพันหก ก่อนผมเกิดอีกครับรุ่นนี้
เตรียมเปลี่ยนนะครับ
อัพอัพสปริงครับ อัพสปริงกับ
อัพลูก
อัพลูกก็พอครับรุ่นนี้ ไม่งั้นเดี๋ยวคนขับจะตามรถไม่ทัน พี่น้องสนใจอยากจะอัพเกรดรถ ติดต่อมาได้เด้อพี่น้องเด้อพี่น้องแถวภาคอีสานแถวกุดหว่ากาฬสินธุ์บัวขาว เอาวงหน้าคู่ครับพี่น้องครับ สนใจอยากให้เพิ่น อัปเกรดรถให้ครับพี่น้อง รถบ่แห้ง ลูกเคยจมให้บ่เท่าว่ารถบ่แห้งเอามาเฮ็ดได้ครับพี่น้อง เอามาทำได้เด้อพี่น้องเด้อ เดี๋ยวจะ ตามไม่ทันได้พี่น้อง อยากได้ไซส์ไหนอัพลูกขนาดไหนบอกช่างได้ครับช่างกุ้งจัดให้ครับร้านจิราพรยางยนต์
ไอ้ผม ผมแล่รถแม่ แล่รถอยู่
คันนี้ เกาะแค่สปริงกับอัพ จากเก้าห้าเป็นสิบเอ็ดครับพี่น้องคูโบต้าเปลี่ยนลูก
ตามขาตามสูตร
แตะคันเร่งจวดครับพี่น้อง กำลังรื้อกำลังทำสีครับพี่น้อง รอประกอบ ประกอบคงเป็นพรุ่งนี้ครับคงเป็นมืออื่นครับพี่น้องครับมื้อนี้ คงเฮ็ดสีอยู่
โอ้ยหนาว ไม่แห้ง
พ่นยันโมเล่ครับพี่น้อง
ก็ไม่แห้ง
โอ้ทำสีเครื่องด้วยครับพี่น้อง อ่าพ่นสีแล้วดินยังออกไม่หมดเลย <laughs>
เงาเหมือนไง บิดภาพทางเทคนิค
สปริงมาแล้ววะ
มาแล้ว
สปริงก็มาแล้วครับ สปริงกวนาก็มาแล้ว
ของสมคิด
สุขินาดอน ของมาครบแล้วครับรอประกอบอย่างเดียว รอฟังเสียง บอกให้พี่น้องชาวต่างประเทศและพี่น้องชาวไทยได้รับรู้นะครับว่า งานประเพณีบุญบั้งไฟแถวอีสานเรามีปีละครั้งเท่านั้นครับ หลังจาก เอาควายเหล็กไปตำขี้มือบั้งไฟแล้วก็ เอามาทำนาครับพี่น้องครับ ไม่ได้ทำบั้งไฟตลอดปีนะครับพี่น้องครับ ทำปีละครั้งแค่เดือนหกเท่านั้นครับ
เลี้ยงจังหน่อย
ทดสอบกำลังครับทดสอบกำลัง